วงการบันเตะของลาวพัฒนาขึ้นเทรือ,อร์ต้องย้อนกลับไปในเดือนธันวาปี2021ที่ผ่านมาทีมชาติลาวลงแข่งขันบันเติงซิงแซมแห่งสาสอาเซียนหรือ AFF Suzuki Cup โดยจบทัวร์นาเมนต์นั้นทีมชาติลาวภายใตายการคุมทีมของเซวารัสคู่ฝึกชาวสิงคโปร์พาทีมชาติลาวเฮ็ดผลงานบบนีอีกตามเคยทางทีมมีบิลลี่เกตแก้วผมพรมาช่วยยกระดับของทีม โดยลงแข่งขันซีนัดเสียทางซีนัดถึกยิง13ประตูยวนดับสุดทา้ายของตาตรางโดยโบเมียคะแนนภายหลังจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวแฟนบ้านลาวก็ได้มีการวิพากวิจารณ์อย่างหุนแหงที่ผิดหวังกับผลการแข่งขันครั้งนี้จึงเฮ็ดให้ซาพันบันเตะแห่งซาตลาวทนบ่ไหวกับเสียงวิพากวิจารณ์จึงตัดสินใจปลดเซวรารัสออกและก็ฮีบแต่งตั้งทันไมเคิลไวคูฝึกชาวเยอรมันเข้ามาแทนที่ จึงเป็นการจุดประกายความวางของแฟนบาลลาวขึ้นมาอีกครั้งโดยการเข้ามาคุมทีมชาติลาวของไมเคิลไวต์ต้องได้หับแห่งกดดันอย่างหนักเนื่องจากทีมชาติลาวแมนโบมีนักเตะสุดใหญ่ที่เคยใสย่ผ่านมาสาเหตุทึกฟีฟาแบน 40, 40กว่าคนซึ่งไมเคิลไวต์ต้องได้สร้างทีมขึ้นมาใหม่จากอยู่ซาามแต่ผลงานของทีมชาติลาวแมนได้เปลี่ยนจากล่างมือเป็นหน้ามือ พาทีมลุงแข่งขันบันเตอ,เตอ,อยูเซอซามซิงแซมแห่งสา์อาเซียนที่ประเทศกัมพูชาโดยการชนะซองนัดติดควาแซมกุมบีแต่ต้องมาพบกับทีมชาติไทยในหอบฮองที่ได้หองแซมกุมซีซึ่งไทยก็สมารถเอาชนะทีมชาติลาวได้ส่วนทีมชาติลาวแมนได้อันดับสามห่วมกับตีมออเรสเตซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้มีบุคคลสําคัญในวงการกลับมาสนับสนุนทีมชาติลาวอีกครั้ง นั่นก็คือมาดามโบประกาศอัดซีดและให้เงินรางวัลนักกฬาลายกว่า1นึ่งหอลนกีบและก็อัดซีดทับนักกฬาตลอดมาต่อจากนั้นก็ได้มาเตะเกมอุ่นเครื่องที่พบกับมองโกเลียและบรูไนก็สามารถเฮ็ดผลงานได้ดีโดยการเอาชนะได้ทั้งซองนัดแฟนบ้านลาวตั้งเวาเสียงเดียวกันว่าทีมชาติลาวยุคใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วพร้อมที่จะประทะกับทุกทีมในอาเซียนภายใตการน,นำทัพของไมเคลนไววแฟนบ้านลาวพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยปมายมลักๆก็คือซ <c oughs> ีเกมส์ที่เวียดนามในขณะนั้นบันเตะลาวลีกที่ยกเลิกการแข่งขันในปีที่ผ่านมาก็ได้กลับมาเปิดการแข่งขันอีกครั้งโดยมีทีมน้องใหม่จากแขวงล่วงพาบางและแควงจำปะสักเห็นให้ครูฝึกทีมชาตลาวมีทางเลือกไลขึ้นในการคัดเลือกเอานักกีฬาทีมชาตไปลุยซีเกมส์ซึ่งเหตุการณ์ท้งมดที่เกิดขึ้นนั้นมันแสดงให้เห็นว่าวงการบันเตะของลาวกำลังได้หับการพัฒนาขึ้นในทางที่ดี มีนักเตะดาวรุ่งที่มีผรนสวรรค์และความสามารถหลายคนมีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยในทางสมสรซและทีมชาติมีนักเตะต่างชาติที่เซ็นสัญญาเข้ามาล่นในลาวลีกเพื่อ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่นักเตะลาวพอมาฮอดเวลาทีโรคอยของแฟนบ้านก็คือการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นความวังของลาวทางชาติเึองจะบบว่างฮอดเลียนคำแต่ก็ว่างที่จะเข้าหอบเลึกๆให้ได้ โดยมีนักเตะอายุน้อยที่โซโฟอร์มโดดเด่นในนามสมสรซอนบวัวจะเป็นบุญพระจันทร์บุญกองโจนี่แวนประเซิร์ดดาหมดธนูทองและคนอื่นๆนอกจากนั้นยังมีออยใหญ่ที่มาจากไทยลีกหนึ่งพุทธไซโคเจริญและพิทักษ์กองมาทิราชที่มาจากไทยลีกสองเมื่อเริ่มเปิดการแข่งขันในนาทมอิดทีมชาติลาวนั้นโซฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแต่ก็เมือนว่าซกสตาบอกเข้าข้างทีมชาติลาวเลยตีเสมอได้สองประตูต่อซองในไทยเกม ซึ่งเป็นการตัดสินที่ขัดกับแฟนบ้านลาวและแฟนบ้านลาวก็บ่คคอยพอใจกับพ้นการตัดสินของกรรมาการจากศรีลังกาผู้นี้พอมานนัดท่ซองเบื้องว่าทีมชาติลาวจะเสียควนกำลังใจที่พลาดเก็บซ้ำคะแนนในนัดทำอิดบ่กคอยมีสมาธิกับเกมจนเสียให้กัมพูชยหนึ่งประตูต่อสี่นัดทิซ้มก็เมือนกับวาซายนั่งเดิมๆทีมชาติลาวเสียให้กับทีมชาติมาเลเซียอีกหนึ่งประตูต่อซ้ และในนัดสุดท้ายเสียให้กับทีมชาติไทย0ประตูต่อ1จบอันดับสุดท้ายของกลุ่ม B เก็บได้1คะแนนยิงได้4ประตูเสีย10ประตูยังคงเป็นอาถรรพ์ต่อไปสําหรับทีมชาติลาวครั้งล่าสุดที่ทีมชาติลาวคองหอบห่องสนาเลิศได้ต้องย้อนกลับไปในปี2009กีฬาซีเกมส์ครั้งที่2 5ทีโซปโปลาวเป็นเจ้าภาพเทิงว่าจะเป็นอีกรายการหนึ่งที่ทีมชาติลาวล้มเลวแต่ก็เสื่อมั่นในแนวทางของคูฝึกชาวเยอรมันผู้นี้ ที่จะพัฒนาทีมสัตว์ลาวให้มีความแข็งแกร่งในอนาคตพวกเขาจะสนับสนุนทีมสัตว์ลาวต่อไปถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นก็อย่าลืมกดติดตามซองกรรมการเป็นซองที่จะนําเอาการเคลื่อนไหวในวงการกีฬาบันเตาลาวมาเล่าสู่ฟัง